วายพระเอกดังหยอดสาวสะเขินแล้วแบบนี้จะไม่ให้จิ้นยังไงไหว ละครคู่อย่างสายเลือดสองหัวใจกำลังจะออกอากาศในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้แล้ว ดังนั้นนางเอกสาวฐิสา วริฏฐิสาเลยขออุ่นเครื่องความฟิน ลงภาพคู่กับคู่จิ้นอย่างมิกค์ ทองระย้า ให้ยนความหวานกันสักหน่อยโดยฐิสาแคปชั่นใต้ภาพไว้ว่า เอาเป็นว่าขอฝากสายเลือดสองหัวใจ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ตอนแรกด้วยนะคะ แอทมิก underscore ทองระยะ แอทปุ๊ก underscore มิก ทำไมหารูปคู่ตอนถ่ายละครยากจังเลยอะ แฮชแท็กสายเลือดสองหัวใจ ซึ่งฝั่งของมิกก็ตรงมาตอบคอมเมนต์แบบชวนกรี๊ดทันทีว่า พระเอกหล่อจังเลยครับ นางเอกสวยเปล่าครับ โง่หยอดซะแรงขนาดนี้ แล้วงานนี้จะมาให้แฟนๆเขาจิ้นยังไงไหวจะมิก ว่าแต่มองสวรรค์หยดซับฟินขนาดนี้ status แค่เพื่อนบ้านจริงดิ